สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะวันนี้แม่หมอจะมา สรุปคลิปสั้นๆนะคะของลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์ก็ได้นะคะ คลิปนี้จะเป็นลักษณะเหมือนแรนดอมถึงแม้จะเป็นการเจาะจงลัคนาหรือราศีก็ตาม แต่ว่าคนบนโลกเนี้ย มีคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ราศีสิงห์เนี่ยโหเยอะแยะไปหมดเลย ทุกคนที่มาฟังคลิปเนี้ยก็สามารถที่จะจอนแรนดอมหรือว่าสุ่มถูกคลิปนี้ได้ อยู่ที่ว่าพลังงานของใครที่ ถูกสัมพันธ์กับคลิปนี้มาก มากน้อยเท่าไหร่นะคะ บางคนก็อาจจะจรถูก 100% เต็มอ่ะ คือถูกต้องแม่นยำ 100% เลย บางคนก็ 70 80 50 30 20ก็แล้วแต่นะคะ แต่จะถูกมากถูกน้อยก็แล้วแต่ อย่างที่บอกว่าแล้วแต่ชะตาสัมพันธ์กับคลิปแรนดอมนี้ เวลาแม่หมอทำคลิปแรนดอมหรือคลิปราศีเนี่ย มันเป็นลักษณะการสุ่มดวงของลูกดวงขึ้นมานะคะ ดังนั้นมันจะต้องมีคนที่เป็นไปตามคลิปนี้แหละ แน่นอน แต่เราไม่รู้ว่าคือใครแค่นั้นเอง แต่ที่แน่ๆตั้งแต่อ่านมามันยัง ไม่จอนถูกแม่หมอเลยไง <laughs> แม่หมอก็ราศีสิงห์นั่นแหละ เราก็รอไปเรื่อยๆลูกดวงหลายๆคนนะอังบอกก่อนว่าอธิษฐานนะคะ หลายคนอธิษฐานถึงองค์แม่หมอถึงองค์แม่หมอนารีบอกว่าขอให้แม่หมออัดคลิปแล้วให้จรถูกดวงชะตาเขาให้อ่านคลิปดวงชะตาเขา เพื่อที่อยากรู้อนาคตเขาจะเป็นยังไง ก็ได้นะคะ ถ้าองค์แม่หมออนุญาต ก็จะอ่านให้ก็จะเปิดมาเป็นของเขานั่นแหละค่ะ คือมีลูกดวงหลายท่านก็บอกมาแบบนี้ว่าอธิษฐานแล้วเขาได้จริง แล้วก็เป็นไปตามคลิปที่เขาอธิษฐานจริง ๆ บางครั้งคลิปแรนดอมเนี่ยถ้าไม่ได้ตรงกับคุณ โดยตรงคุณสามารถอธิษฐานได้นะคะ ว่าขอให้คลิปเนี้ยเป็นของคุณในไม่ช้าไม่นานในเร็วๆนี้ขอให้เป็นของคุณนะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ อธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาได้เนาะ ทีนี้เรามาดูก่อน คนลัคนาราศีสิงห์ในปี 68ต้องบอกก่อนนะไม่จำเป็นต้องอธิษฐานกับองค์ของแม่หมอหรือองค์นารีอย่างเดียวนะคะ ถ้าคุณศรัทธาหมอดูท่านใดนะคะ คุณก็สามารถที่จะไปอธิษฐานกับเขาได้เช่นเดียวกันอยู่ที่ว่า คนอ่านคลิป คนนั้นเขาปฏิบัติมากน้อย มีบุญบารมีมากน้อยแค่ไหน ถ้าจรให้คุณได้ เปิดดวงให้คุณได้ เขาก็จะอ่านให้คุณได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ใช่เฉพาะแม่หมอคนเดียวเนาะเพราะหมอดูมีเยอะแยะเลยบนโลกใบนี้น่ะ แต่ก็เลือกให้ถูกคนอย่าไปโดนมิจฉาชีพหลอกก็พอนะคะ ทีนี้มาดูลัคนาสิงห์ปี 68น่ะแม่หมอถือว่าเป็นปีแห่งการเปลี่ยน มิติชีวิตใหม่นะคะ สิงห์เนี่ยวิบากกรรมมาตั้งแต่ แม่หมอจำความได้จนกระทั่งตอนนี้ก็ค่อนชีวิตมาแล้วเนี่ยนะ <laughs> มันวิบากกรรมมาตั้งค่อนชีวิตเนาะบางคนบอกโอ้ย70 80แล้วแม่หมอไม่ใช่แค่ค่อนชีวิต นั่นแหละมันเป็นวิบากกรรมของคนสิงห์คนสิงห์เนี่ยเกิดมาเหมือนเป็นผู้ต้องสู้รบอ่ะเป็นผู้ต้องท้าทาย เป็นผู้ที่ต้องดิ้นรนเป็นผู้ที่ต้องฟันฝ่าเหมือนคุณเป็นเจ้าป่าเจ้าสิงห์อ่ะ เจ้าป่านะคะ เจ้าป่า จะต้อง ปกป้องบริวาร จะต้องเป็นเสาหลัก จะต้องเป็นผู้ที่หาอาหารให้กับบริวารที่เขารออยู่ จะต้องแข็งแกร่ง ไม่ว่าบาดเจ็บขนาดไหนคุณจะตายไม่ได้ คุณจะต้องรักษาตัวเองให้ฟื้นขึ้นมาให้ไวที่สุดด้วย เพราะคุณจะเปรียบเสมือนแบบเป็นร่มโพล่มไทรของบริวาร ของบริวาร คนในครอบครัวก็ดี คนในองค์กรก็ดี เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง ถ้าคุณมองย้อนไปในอดีตนะ กษัตริย์ทุกองค์ก็เหมือนเป็นผู้นำสูงสุดใช่ปะในอดีตมีกษัตริย์แบบสบายๆปะในการที่เขาจะปกป้องดูแลบริวารคนในประเทศของเขาอะไม่เนาะเขาต้องออกไปสู้รบบาดเจ็บเขาจะมาร้องโอดโอยขอความช่วยเหลือเมตตาจากประชาชนก็ไม่ได้ปะ เขาก็ต้องเก็บความ อ่อนแอเอาไว้ในใจ ออกไปข้างนอกเขาต้องมีแต่ความเข้มแข็ง คนสิงห์อ่ะคนสิงห์ก็เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะอ่อนแอ ไม่ว่าคุณจะเจ็บปวด ไม่ว่าคุณจะลำบากขนาดไหนอ่ะ คุณจะไปเอ่ยปากกับใครเขาก็จะมองว่าคุณเป็นผู้นำเขาอ่ะ คุณพร้อมคุณควรที่จะปกป้องเขาได้มากกว่าที่เขาจะมาปกป้องคุณอ่ะ <laughs> ประมาณนี้แหละ ไม่ว่าคุณจะอ่อนแอยังไง หรือไม่ว่าคุณจะซอมซ่อขนาดไหน เขาจะมองว่าคุณเป็นคนที่ดูจะมีอำนาจมีบารมี มีความแข็งแกร่ง หรือมีฐานะก็แล้วแต่นะ อย่างบางคนอ่ะก็จนแหละ แต่คือผิวพรรณมันดีไง หน้าตามันก็ผ่องใส คนก็มองว่าไอเนี่ยมันโอ้โห มันต้องรวยแน่ๆแหละ มันดูแบบ ดูแล้วไม่ใช่คนที่จะน่าสงสารไง แต่ความจริงคุณอาจจะขาสั่นอยู่ตรงนั้นก็ได้ไง บางคนดูว่าคุณดูมีความเป็นผู้นำ คุณดูมีความหยิ่งทรนง ดังนั้นเหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่เก่งแล้วอะพึ่งพาตัวเองได้ คุณไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาใคร จริงๆแล้วในใจคุณอาจจะบอกว่าเออจริงๆฉันก็อยากได้ใครสักคนที่มาปลอบประโลมจิตใจใช่ปะ แต่เหมือนความเป็นสิ่งของคุณอะมันทำให้ผู้คนเขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่แกร่งอะแกร่งปนหยิ่ง <laughs> หยิ่งด้วยอีโก้แรงด้วยมันอยู่ตรงนั้นทั้งหมด มันก็เลยทำให้คนไม่ค่อยจะเมตตาสงสารคุณสักเท่าไหร่นะ <laughs> นอกเสียจากว่าคุณจะเป็นผู้แสดงความอ่อนแอให้เขาเห็น แล้วก็โน้มตัวลงไปหาเขานะคะ เขาอาจจะมองคุณว่าคุณก็เป็นสิ่งที่เจ็บปวดเป็นอ่อนแอเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงแม้คุณจะเป็นคนเล็กของที่บ้าน คุณก็ยังจะเหมือนเป็นเสาหลักของครอบครัวที่ต้องดูแลทุกคน เพราะคุณเป็นสิงห์ไง วิบากกรรมของคนสิงห์อะโดยเฉพาะเรื่องของความรักนะแม่หมอมองว่ามันเป็นอะไรที่แบบยากยากนะที่จะหาคู่ที่สุขสมหวังจริงๆอะ มันเป็นอะไรที่แบบจะต้องจรเจอแบบรักคุดรักสามซ้อนสามคนสามเราบางทีอาจจะหกคนหกเราก็แล้วแต่ หรือไม่ก็ ต่อให้มันไม่มีรักซ้อนคุณก็จะต้องเป็นผู้นำครอบครัวปะ มันเหมือน ได้สามีหรือได้ภรรยาก็มันไม่ได้ดั่งใจอ่ะเหมือนคุณก็ต้องเป็นผู้นำทุกอย่างจนคุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายและท้อ ก็ได้อีกเขาเรียกว่าความสุขทางจิตใจอ่ะมันสมหวังยากมาก ด้วยความเป็นราชสีห์ของคุณ ดังนั้นคุณจะต้องเป็นผู้ที่ ปล่อยวาง เยอะๆ อย่าไปคาดหวังความสุขในชีวิตอะค่ะ แล้วคนสิงห์เนี่ย คุณอย่าไปคาดหวังอะไรเลยค่ะ เชื่อแม่หมอนะคะ ยิ่งคุณคาดหวังอะ คุณเหมือนไปวิ่งตามสิ่งที่คุณหวังอะค่ะ ยากที่คุณจะได้ คุณลองหยุดนิ่งๆเฉยๆนะคะ แบบ ไม่มีอะไม่มีฉันก็ไม่สนใจอะมีก็ดีไม่มีก็ช่าง รักก็ดี ไม่รักก็ช่าง มาก็ดี ไม่มาก็ช่าง เชื่อไหมว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณหยุดนิ่ง โลกมันหมุน ที่สุดแล้วไอ้สิ่งที่คุณไม่ได้อยากจะหวังอะมันจะหมุนมาหาคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องไปวิ่งตามมันให้มันเหนื่อย บางทีคุณวิ่งตามมันทั้งชีวิตคุณอาจจะไม่ได้เลยทั้งชีวิตก็ได้ เขาเรียกว่าวิบากกรรมอย่างหนึ่งของสิ่งคือ คุณต้องรู้จักวาง วางจิตให้นิ่ง แล้วสิ่งที่คุณต้องการอ่ะมันจะมาหาคุณเอง นะ ปีนี้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนมิติชีวิตใหม่นะอ๋อแม่หมอลืมให้ดูไพ่นะคะ เป็นการจบสิ้นวิบากกรรมเก่าเนาะอ่ะเรามาดูตามหน้าไพ่นะ คุณเห็นไพ่ไหมว้าว10ถ้วยมาก็ดี คุณเห็น The Death กับ10ดาบไหม The Death กับ10ดาบตัวนี้คุณไม่ต้องกลัวนะ เพราะคุณดูไพ่ถัดไปสิ The Justice The Hierophant The Empress 3เหรียญเนี่ย9เหรียญอย่างเงี้ยป๊าดมีแต่ไพ่รวยๆทั้งนั้นเลย มันหมายถึงคุณจะจบสิ้นวิบากกรรมเก่า หรือถ้าใครลงมาเพื่อ มีภาระบางอย่าง แล้วต้องผ่านบททดสอบของเบื้องบน คุณก็จบในเรื่องของบททดสอบอะค่ะ คุณเป็นคนที่ดวงแรงนะ The Death กับ10ดาบ ดวงแรงมาก ดวงแข็งมาก เกือบตายหลายรอบ แต่ไม่ตายอะค่ะ คือใครก็เอาคุณตายไม่ได้หรอกค่ะ ถ้ามันไม่ใช่ถึงชะตาลิขิตของคุณ ยากที่คุณจะตายได้ ยังไงคุณก็ต้องอยู่นะคะ <laughs> ยังไงก็ต้องอยู่แล้วก็ต้องจรารีโยกย้ายเหมือนคุณอยู่ในสมรภูมิรบอ่ะ มันต้องไปมันเรื่อยๆทุกๆสมรภูมิ คือการต่อสู้ของคุณนะคะ แต่คุณจะมี The Hierophant เห็นไหมคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองของคุณเสมอ คุณที่สุดแล้วมันจะมีปาฏิหาริย์เกิดในชีวิตของคุณบ่อยๆอ่ะ คุณจะรอดได้แบบงงๆอ่ะฉันรอดมาได้ยังไงก็ไม่รู้ ว่าจะไม่รอดแล้วอ่ะ มันก็รอดมาได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทองก็ตาม ในเรื่องของชีวิตรักอ่ะ อย่างน้อยก็ต้อง ถ้าคุณเป็นคนที่ แต่งงานมาแล้วเนี่ย คุณจะต้องเคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว ต้องบอกว่าเคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว คือ ทุกข์ระทมขมขื่น ในเรื่องของความรักมา หรือไม่อย่างนั้นบางคนก็อาจจะไม่เคยผ่านการแต่งงานอะแต่มันก็ไม่เคยสมหวังเลยปะคือมันหาคู่ตัวเองไม่เจออะ มันไม่มีคู่ของตัวเอง ถามว่ามีคู่ไหมมี แต่มันเป็นคู่แบบคู่กรรมอะคู่ที่มาชดใช้กรรม มาสร้างความทุกข์ระทมให้กัน แล้วก็จรจากกันไป จะแต่งหรือไม่แต่งก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ที่สุดแล้วความรักสุขสมหวังยากมาตลอดเลย แต่เฮ้ยในปี 68 เนี่ย อย่างที่แม่หมอบอกมาเป็นการปีแห่งการเปลี่ยนมิติชีวิตใหม่ของคุณ 10 ถ้วยมาเลยเนี่ย คุณมีเกณฑ์จะได้แต่งงาน ฮะ แต่งงานคู่ของคุณนะ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาต่างวัยก็ได้นะ แล้วเป็นคู่ที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์ของคุณเขาอนุญาตหรือเป็นผู้สรรหาให้คุณ หรือเป็นคนที่คุณไปขอพรต่อองค์เขามานานมาแล้วนะคะ ปีนี้เขาจะจัดสรรให้กับคุณนะคะ คุณจะได้แต่งงานมีครอบครัวอย่างมีความสุข และการแต่งงานครั้งนี้ของคุณนะคุณไม่ต้องกลัวว่า มันจะไปเจอ3คน3เราอีกไหมไม่ คุณจะไปเจอคู่ที่ศีลเสมอกับคุณนะคะศีลเสมอกับคุณก็คือจะอยู่ยิ่งยาวมีลูกหลานนะ10ถ้วยเห็นปะลูกหลานชัยโยโหหิ้วเนี่ยอยู่บ้านอย่างมีความสุขมีข้าทาสบริวารที่มีความสุขมีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะเข้าอกเข้าใจกันและกันเนี่ย9ถ้วยมีความเข้าอกเข้าใจกันและกันก่อนหน้านั้นถ้าคุณไปเจอ อะไรที่มันเจ้าชู้อะไรก็แล้วแต่แต่ปีเนี้ย The Justice คุณจะได้จดทะเบียนสมรส The Hierophant อาจจะมีการจัดพิธีตามขนบธรรมเนียมประเพณีของแต่ละประเทศก็ได้นะคะ คุณจะสุขสมหวังตรงนี้แหละที่สำคัญที่สุดคู่ของคุณไม่ใช่ธรรมดานะคะเหมือนองค์เขาประทานให้กับคุณเนาะพร้อมกับความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ The Empress เห็นปะโอ้เรื่องของคู่นะคุณอาจจะได้เจอเศรษฐีนีคุณอาจจะได้เจอมาดามถ้าเป็นผู้ชายนะถ้าเป็นผู้หญิงคุณก็อาจจะได้เจอคนที่แบบมีหน้าที่การงานที่มั่นคงมีธุรกิจที่มั่งคั่งที่จะทำให้คุณ อยู่อย่างคุณนายนะคะ อยู่เป็นสุขอย่างคุณนายได้เลยอะค่ะ เขาเรียกว่าไม่ต้องดิ้นรนให้เหนื่อยแล้วนะคะอันนี้ว่ากันเรื่องของคู่ครองนะ ว่ากันเรื่องของการงานการงานคุณจะเป็นคนที่อดีตที่ผ่านมานะเรามองว่าเป็นคนที่เปลี่ยนมากี่งานแล้วล่ะอย่างแม่หมอนี่แม่หมอก็นับงานแทบจะไม่ถ้วนละถ้า list ไปนี่ก็ไม่รู้กี่งานแล้วนับไม่ถูกเหมือนกันเยอะ คือคุณเป็นคนหนึ่งอะที่ต้องเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆอะคือมันเป็นวิบากกรรมเก่าในชีวิตของคุณกับส่วนหนึ่งมันเหมือนกับเป็นบททดสอบแล้วให้คุณได้เรียนรู้นะคะ คนสิงห์นะผ่านบททดสอบแล้วคุณจะเรียนรู้มีประสบการณ์อย่างหนึ่งเพื่อเอาประสบการณ์เนี้ยไปช่วยเหลือนะคะแล้วแฟนไปช่วยเหลือไปแนะนำผู้อื่นคุณเคยป่วยเป็นโรคนี้มาคุณรักษาจนหายคุณก็เอาความรู้ในการรักษาคนนี้ ไปช่วยให้คำแนะนำกับผู้อื่น ผู้ที่เคยป่วยคือผู้ที่ป่วยเป็นโรคแบบคุณให้เขาหายเป็นปกติได้เห็นปะคุณก็ได้สร้างบุญไปในตัวคือคนสิงห์เนี่ยไม่ว่าคุณจะทุกข์ขนาดไหนคุณก็ต้องสร้างบุญไปในตัวนะ ฮะแต่ที่สุดแล้วอะผลบุญมันก็ส่งถึงคุณโดยเฉพาะในปีนี้นะคะในเรื่องของธุรกิจการงานแน่นอนที่สุดคุณจะได้ ถ้าคนทำงานนะเคยตกงานก็ดีคุณจะมีคนทาบทามคุณนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ทาบทามคุณให้เข้าไปสู่การทำงานที่มั่นคงหรือถ้าคุณไปขอเจ้านายผู้ใหญ่ให้ช่วยเหลือ คุณจะได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือให้ได้ตำแหน่งที่ดีหรือคุณอาจจะได้จรเจอผู้สูงศักดิ์นะที่มีฐานะมั่นคงมาอุปถัมภ์ในชีวิตคุณกรณีคนไม่มีคู่นะก็อุปถัมภ์ในเรื่องของการงานและการเงินได้ คือยังไงก็จะรวยอะค่ะรวยเป็นคุณนายไม่ว่าจะรวยด้วยโสดรวยกันเป็นแบบเป็นแม่ม่ายรวยกันที่มีคู่ครองยังไงก็คือรวย ยืนพื้นไว้เลยรวยเป็นคุณนาย การทำธุรกิจส่วนตัวยังไงก็ร่ำรวยมั่งคั่งคุณจะทำงานคุณจะได้เจองานหรือทำงานกับคนต่างชาติก็ดีกับผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำก็ดีเป็นงานที่สบายสบายงานที่ไม่ได้ทำเหน็ดเหนื่อยมากลงทุนไม่เยอะแต่ได้ผลกำไรแบบอื้อหือเลยอะไรเงี้ยอื้อซ่ามาเลยนะคะจนกระทั่งคุณเป็นคุณนายได้มีโภคทรัพย์ที่มั่นคงนะคะมีบ้านช่องสมบัติโภคทรัพย์เงินทองทุกอย่างที่มั่นคง ใครที่จรเจอในเรื่องของพวกคุณไสยมนต์ดำก็ดีคนที่คิดร้ายกับคุณก็ดีที่สุดแล้วสิ่งเหล่านั้นจะสะท้อนกลับไปหาคนทำคุณจะได้เจอคนที่มาถอนของคุณก็ดีเจอคนที่มาช่วยเหลือคุณก็ดีให้คุณหลุดพ้นจากชีวิตที่อยู่ระหว่างความเป็นกับความตายเอาง่ายๆปีนี้เป็นปีที่สมมติว่าคุณใกล้จะตายละใกล้จะตายด้วยอะไรก็ไม่รู้ด้วยเชื้อโรคด้วย คุณไสยมนต์ดำด้วยค่าใช้จ่ายที่ไม่ไหวละที่สุดแล้วมันจะมีปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างนะคะ มาช่วยเหลือคุณให้คุณพลิกชีวิตครั้งยิ่งใหญ่อะแม่หมอก็บอกไม่ถูกมันคือการเปลี่ยนมิติชีวิตของคุณจากหน้ามือเป็นหลังมือสลับเลยอย่างเงี้ยเหมือนพลิกฟ้าค่ะอะไรประมาณนั้นนะจนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอ แต่มันก็จะเป็นไปได้นะคะ ในที่นี้นะคุณก็ต้องลองดูว่าเอ้ยชีวิตที่แม่หมอเล่ามาก่อนหน้าเนี้ยพื้นดวงชีวิตมันตรงกับคุณไหมอย่างที่แม่หมอบอกว่าคลิปเนี้ย มันเป็นคลิปแรนดอมถึงแม้มันจะเป็นลัคนาราศีก็ตามแต่มันก็เป็นแรนดอมที่วงแคบลงมาแค่นั้นเองคือทุกๆคนที่เป็นราศีสิงห์เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาฟังคลิปนี้และ มีบุญสัมพันธ์ จรถูกแรนดอมนี้ได้ทุกๆคนจะมากจะน้อยก็แล้วแต่นะคะอันนี้ต้องบอกก่อน ในวิบากกรรมในเรื่องของความรักจบนะคุณจะได้เจอคู่แท้ที่ดี บางคนทำธุรกิจไม่รู้จะไปทำธุรกิจอะไรดี ในปีนี้ถ้าคุณเริ่มที่จะทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นโลกโซเชียลก็ดีทำธุรกิจ Import Export ก็ดีทำเกี่ยวกับการเกษตรก็ดีของสวยของงามเครื่องประทินผิวเสื้อผ้าต่างๆหรือพวกเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็ดีล้วนแล้วแต่หรือพวกเกี่ยวกับการแพทย์วงการการศึกษาเกี่ยวกับการศาสนาขายของมูของพระของเจ้าหยูกยาสมุนไพรก็ดีมูลนิธิต่างๆก็ดีล้วนแล้วแต่ถูกโฉลกกับคุณนะคะคุณสามารถที่จะจับงานธุรกิจด้านนี้ได้นะคะจะให้คุณกับคุณจะทำให้คุณก่อเกิดรายได้ที่มั่นคงได้นะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่รู้จะจับงานตัวไหนดีบางคนเป็นยูทูบเบอร์เป็นหมอดูได้ ด้วยพื้นดวงที่เป็น The Death 10 ดาบกับ The Hierophant แสดงว่าคุณสามารถที่จะเป็นหมอดู เป็นหมอดูแบบแม่หมอนี่แหละค่ะหมอโหราศาสตร์หมอดูแต่ส่วนหนึ่งถ้าคุณอยากเป็นหมอดูที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักใคร่นะเราไม่พูดถึงมนุษย์นะเราพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักใคร่และอยากอยู่กับคุณคุณต้องเป็นหมอดูที่เป็น The Hierophant ทรงอยู่ในคุณธรรม จริยธรรมศีลธรรมนะคะ เวลาที่คุณดูดวงใครเนี่ยอย่าไปเก็บเงินโอเวอร์อะค่ะแบบเวอร์เกินอะ5 นาที 3,000 2,000 อย่างเงี้ยเขาลูกดวงยังไม่ทันได้ถามอะไรเลยเน้นแต่เงินเงิน 30,000 50,000 300,000อย่างเงี้ย อย่าไปขนาดนั้นเนาะเอาแค่แบบพอมีกินมีใช้ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะให้คุณแบบถึงเวลาเขาจะประทานเงินให้คุณเอง ประทานคู่ให้คุณเองนะคะ นะเขาเรียกว่าอยู่ในความพออยู่ในแต่ความพอดีอยู่ในเมตตาจิตนะคะ อันนี้แม่หมอก็แนะนำเนาะเพราะว่าถ้าคุณอยากจะเป็นหมอดู การเป็นหมอดูเนี่ย คุณเป็นได้แหละตามหน้าไพ่เนี้ย แต่ว่าการเป็นหมอดูมันคือการไปรับกรรมของผู้อื่นเข้ามา ถ้าคุณดูไปนานๆเนี่ย คุณจะรู้ได้ว่าอะไรที่คุณทักเขาไปเนี่ยคุณจะไปรับกรรมเขามาหมดเลย ครั้งหนึ่งแม่หมอก็เคยเป็นแบบนี้ จนต้องหยุดดูเป็นปีเลยนะ แล้วไปนั่งทำสมาธิใหม่เพื่อเอาบารมีกลับคืนมาใหม่ แล้วค่อยกลับมาดูใหม่ แต่ถ้ายังไงเนี่ย คุณเป็นยูทูบเบอร์เฉยๆก็ได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยบารมีมันยังไม่พร้อม คุณก็เป็นยูทูบเบอร์อัดคลิปแบบแม่หมอเงี้ย มันก็ได้รายได้จาก YouTube มาเหมือนกัน ยังไงก็จะเด่นจะปังนะ เพราะว่า The Empress ขึ้น 3 เหรียญขึ้น 9 เหรียญขึ้น คือยังไงมันก็จะรวยนะคะ แล้วดีไม่ดีการเป็นยูทูบเบอร์ของคุณเนี่ยอาจจะไปจรเจอถูกผู้สูงศักดิ์อะที่เข้าตากรรมการนะบอกงี้แหละ พอเข้าตากรรมการเขาอาจจะแนะนำงานให้คุณไปเป็นหมอดูส่วนตัวกับคนที่มีชื่อเสียงดังตระกูลเด่นดังอะไรแบบนี้ก็ได้ไง คือชะตาลิขิตจะพาคุณไปเองให้คุณได้เด่นได้ดังได้ปังได้รวยอะค่ะ มันจะมีแหละ มันจะมีแหละ แต่คุณต้องปฏิบัติและต้องลงมือทำไง แล้วคุณจึงจะได้มา แต่ถ้าคุณอยู่เฉยๆอะไม่ทำอะไรสักอย่างไพ่อันนี้มันก็ไม่เกิดกับคุณนะ มันเหมือนกับคุณอยากรวยอะแต่คุณก็ไม่ออกไปทำมาหากิน คุณอยากถูกหวย แต่คุณก็ไม่ออกไปซื้อหวย หวยที่ไหนจะบินมาหาคุณได้ อย่างเงี้ยค่ะเหมือนกัน ก็ต้องออกไปทำพอคุณออกไปทำแล้วชะตาคุณจะเปลี่ยนเองนะคะ มันจะมีการขับเคลื่อน มีการเปลี่ยนชีวิตของคุณใหม่ เอาเป็นว่าแม่หมอว่าก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะที่เข้ามาฟังคลิปแรนดอมนี้และให้ทุกคนสมหวังตามคลิปแรนดอมนี้นะจะ 70 80 90% หรือ 100% ก็ขอให้สุขสมหวัง ถ้าคุณไม่ได้สมหวังเรื่องคู่ก็ให้สมหวังเรื่องฐานะความมั่งคั่งร่ำรวย ถ้าฐานะกลางๆก็ขอให้สุขสมหวังในเรื่องของคู่ครองความรัก คือมันมีหลากหลายเรื่องราว ในหน้าไพ่ชุดเนี้ย บางคนอาจจะได้ยศถาบรรดาศักดิ์ขึ้นไปด้วยเลยนะคะ บางคนอาจจะมีเจ้านายเรียกกลับเข้ามาทำงานระดับใหญ่ๆเลยก็ได้ นะรัฐมนตรีสสสวอธิการมาเป็นที่ปรึกษามาเป็นอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ คืออาจจะไม่ได้จรถูกทุกเรื่องจะต้องสมหวังทุกเรื่องตามหน้าไพ่เนี่ยอาจจะสักเรื่องนึงสองเรื่องก็ยังถือว่าดีเนาะบางคนก็อาจจะได้เต็มทุกเรื่องตามคลิปนี้นะ ถ้าใครได้เต็มทุกเรื่องนี้ก็แสดงความยินดีกับคุณล่วงหน้าเนาะเอาเป็นว่าหนึ่งไม้เท้านะคิดเริ่มทำเลยค่ะอะไรที่คุณคิดเริ่มทำในปีนี้คุณจะประสบความสำเร็จแบบเหนือความคาดหมายชนิดที่ว่าเปลี่ยนมิติชีวิตของคุณใหม่ได้เลยนะคะอ่ะสุขสมหวังตามนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ